สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen of Love Tarot นะคะ วันนี้ผู้อ่านรู้สึกว่าอยากตั้งหัวข้อ คือเราอยากรู้ว่าพลังงานของคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ช่องนี้นะคะ พลังงานของคุณมันจะเป็นไปในทิศทางไหน พื้นฐานดวงของพวกคุณ มันจะเป็นยังไงครูบาอาจารย์ท่านอยากจะสื่อสารอะไรมาที่พวกคุณนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าดูซิว่าพลังงานของพวกคุณมันจะเป็นไปในทิศทางไหนสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นปีที่จะถึงนี้นะคะ ขอบุญบารมีครูบาอาจารย์ท่านได้อนุญาตเปิดทางให้ด้วยค่ะ ขอบุญบารมีพระพิฆเนศสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวาอารักษ์ท่านได้อนุญาตเปิดทางให้กับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ด้วยนะคะ ดูซิว่าพลังงานของพวกคุณเป็นยังไง พลังงานของพวกคุณเป็นยังไงห้าใบก่อนเนาะ อู้ พลังงานของพวกคุณ เป็นอะไรที่ต้องยอมรับนะคะว่าพลังงานของพวกคุณเป็นคนที่หัวชนฝาเหมือนกัน คือเป็นคนที่ดื้อ เป็นคนที่อึด เป็นพวกนักสู้ สู้ไม่ถอยนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเชื่อว่าชีวิตของคุณไม่มีอะไรง่าย แต่ถามว่าพวกคุณย่อท้อไหม โอ้ไม่ ไม่ค่ะ ไม่ได้ย่อท้อ แล้วก็ใจนักเลงมาก เออ พวกคุณอะคือแบบว่า คือดื้อได้ใจอะ มึนได้ใจอะ คือมุดอะ คือไม่ได้ยอมแพ้กับอุปสรรคปัญหาสิ่งใด ต่อให้เรื่องเรื่องนั้นมันจะยากแค่ไหนก็ตาม พลังงานของคุณนะคะ สิ่งที่เราได้เห็นคือคุณน่ะ เป็นคนที่จะได้รับโอกาสได้รับความรักดีๆนะคะ เพราะไพ่ความรักเกิดขึ้น ถ้าก่อนหน้านั้นคุณพยายามมากๆ ถ้าคนรักของคุณน่ะอยู่ทางไกล เป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ พลังงานของเขาอาจจะน้อยกว่าคุณมากๆ หรือคุณอาจจะน้อยกว่าเขา และเป็นคนที่อยู่ทางไกล บางคนอาจจะเป็นมีความแตกต่าง มีระยะทางนะคะ อาจจะเป็นเชื้อชาติศาสนาที่แตกต่างกันก็ได้บางพลังงาน แต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะ นี่คือไพ่แห่งความโชคดี แล้วความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณภายในช่วงเดือนมกราคมนะคะ สิ่งที่จะเห็นก็แน่นอนอยู่แล้วบางคนอาจจะได้โบนัส อาจจะได้สิ่งที่รัก อาจจะได้สิ่งที่ชอบนะคะ อาจจะเป็นรางวัลใหญ่ๆในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคน คนรักจะเดินทางมาหาคุณนะคะ พลังงานนะ คุณจะได้เจอเนื้อคู่ แล้วก็รู้สึกว่าเนื้อคู่นั้นน่ะ ก็คือดีต่อใจมากๆ เป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โชคชะตาดลให้ต้องได้มาเจอกัน คือเราเห็นความเป็นเด็กอยู่ตรงนั้นนะคะ เนื้อคู่คนนี้นะ เราเห็นถึงความสดใส ความเป็นเด็กอยู่ตรงนั้น แต่เชื่อว่า สิ่งดีๆ ไพ่ที่ดีที่สุดออกมาแน่นอน สิ่งที่ดีที่สุด มันเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน เพราะว่าความโชคดีมันบังเกิด โชคชะตาเหมือนกับ เขาเรียกว่าจับเหวี่ยงสิ่งที่มันดีต่อใจคุณ สิ่งที่ทำให้คุณยิ้ม สิ่งที่ทำให้คุณชื่นใจ ถ้าก่อนหน้านั้นคุณรู้สึกว่า คุณเหนื่อยยาก คุณต่อสู้มามาก คุณอดทน คุณพยายาม รู้สึกหงุดหงิดอารมณ์กับสิ่งที่สิ่งที่คุณตั้งใจและพยายามอย่างเช่นเรื่องความรัก แต่ตอนนี้เวลานี้มันถึงเวลาของคุณแล้วค่ะ ที่คุณจะยิ้มรับกับมัน นะคะ แล้วเป็นอะไรที่ดีต่อใจมากๆด้วย ทำให้คุณยิ้มอ่ะ เราเห็นถึงความโชคดี แล้วก็ ไพ่ที่ดีที่สุดออกมาแน่นอน สิ่งสิ่งนั้นมันทำให้คุณแบบยิ้มแก้มปริอะนะคะ เป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จ โอ้โห พลังงานของคุณ พรใดที่คุณได้กล่าวขอนะคะ มันบังเกิดแล้วนะ คุณเห็นไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน ที่คุณได้ไปกล่าวขอพร ท่านประทานพรให้กับคุณ มันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านพยายามมอบสิ่งดีๆให้กับคุณ ถ้าก่อนหน้านั้นชีวิตของคุณมันยากมันลำบาก คุณสู้แบบไม่ถอย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านประทานให้กับคุณแล้ว สิ่งใดก็ตามที่คุณเฝ้าหวังมันจะประสบความสำเร็จนะคะ เรารู้สึกว่าคุณจะได้เจอคนรักอะ แล้วก็หน้าตาดีด้วยนะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ดีต่อใจแบบ เข้ามาแล้วทำให้คุณใจฟูมากๆ คุณจะได้เจอคนรักนะคะ เป็นคนที่เข้ามาดามใจคุณน่ะ เป็นคนที่เข้ามาแบบ เป็นทางเลือกให้กับคุณน่ะ ดีมากเลยอะ หน้าตาดีด้วย เออ พลังงานเราเห็นหน้าตาดีด้วย มีความเป็นเด็กอยู่ตรงนั้นนะคะ เชื่อว่าสิ่งใดก็ตามที่คุณเฝ้ารอคอยนะคะ เนี่ยมาแล้วจริงๆ ไพ่เนื้อคู่นะคะ โชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราเห็นได้เลยว่าไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านกำลังจะ อ่าประทาน สิ่งดีๆมาให้กับคุณ สิ่งที่คุณได้กล่าวขอพร ท่านให้คุณแน่นอนค่ะ ในช่วงปีใหม่ปีที่จะถึงนี้ เป็นสิ่งที่ดีงามมาก ไม่ว่าจะเรื่องการเงิน คนรักนะคะ จะเข้ามาผลประโยชน์การเงินสิ่งที่คุณรอหมากรอผล คุณรอได้เลย เก็บเกี่ยวหมากผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับนะคะ พลังงานมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะคะ มันเหมือนกับมันถึงเวลาของคุณแล้ว โอ้โห นี่คือไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกแล้วนะคะสามใบแล้วนะ คือคุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเนี่ย ท่านเปิดทางให้กับคุณแล้วนะคะพรใดที่คุณได้บอกได้กล่าวท่านได้รับรู้แล้วนะคะ ท่านรับรู้แล้วสิ่งที่ที่คุณได้กล่าวได้พูดได้ขอท่านเปิดทางให้กับคุณแล้วนะคะพลังงานของคุณเตรียมรับ ไม่ว่าจะเรื่องความรักโอกาสใหม่ๆทางเลือกใหม่ๆอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณรอมาตั้งนานแล้วมันถึงวันเวลาของคุณแล้วค่ะเรื่องความรักนะคะไม่ว่าการลงทุนการเงิน มันทำให้คุณใจฟูมากๆคุณจะรวยนะคะคุณจะได้เงินนี่คือเราเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทวดาประจำตัวของคุณเทวาอารักษ์ ไพ่พระพิฆเนศสำรับนี้ท่านอยากบอกว่าคุณกำลังจะได้รับโชคเรื่องการเงินจะได้รับของขวัญ ที่คุณรู้สึกว่าคุณได้รับแล้วคุณยิ้มแก้มปิแล้วใจฟู อะไรก็ตามที่คุณเคยคาดหวังเอาไว้มันเกินคาดนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านให้คุณแล้วค่ะนี่เห็นไหมคะ มันจะพุ่งมาที่คุณแล้วเห็นไหม ความโชคดีจะพุ่งมาที่คุณแล้วค่ะการเงิน สิ่งดีๆจะพุ่งมาที่คุณแล้วท่านเปิดทางเปิดฟ้าเปิดดินให้กับคุณแล้วค่ะ ดวงตาที่สามของคุณโอ้โห รวย รวยค่ะเงินเข้ามาแล้วค่ะเงินจะพุ่งมาหาคุณแล้วเป็นเงินก้อนด้วยนะคะ อำนาจบารมีมาเต็มค่ะ จะเป็นคนที่มีอายุ อาจจะเป็นชาวต่างชาติถ้าถ้าแบบนั่นก็คือเป็นพ่อม่ายเป็นคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองมีมีความเป็นผู้นำ มีลูกน้องบริวารหรือก็ ถ้าเป็นราชการก็คือเป็นข้าราชการระดับสูงนะคะ คือเข้ามาเพื่อให้โอกาสคุณ เข้ามาเพื่อเกื้อหนุนคุณแล้วก็มาให้โชคคุณคนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้นะคะหรือไม่ถ้าไม่เกี่ยวกับบุคคลเลย คุณจะรวยและคุณจะมีอำนาจบารมีมาเต็มมากดวงคุณจะแรง ถ้าก่อนหน้านั้นคุณรู้สึกว่ายากลำบากคุณต่อสู้มาแบบไม่ถอยนะคะ ตอนนั้นคุณรู้สึกว่าโอ้โหคุณแบบสู้กัดฟันสู้แบบ ไม่ไม่มีคำว่าย่อท้อวันนี้มันสำเร็จแล้วการเงินของคุณมันมาเต็มมากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเปิดทางนะคะเนี่ยคุณจะรวยนะคะ มาพร้อมกับอำนาจและบารมีของคุณ บารมีของคุณที่คุณสร้างสะสมมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้ท่านมอบให้กับคุณแล้วไม่ว่าโอกาสเรื่องการเงินคุณมีความสุข คนในคนที่อยู่รอบข้างของคุณก็พลอยได้บุญบารมีไปกับคุณด้วยเหมือนกันพลังงานของคุณคุณเป็นคนดวงแรงดวงแข็งอีกอย่างหนึ่งคุณเป็นสายมูสายมูแน่ๆสิ่งที่ผู้อ่านเห็นเพราะว่าไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยเกือบทุกใบเลยนะคะเนี่ย เนี่ยมันเป็นพลังงานหน้าไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดทั้งมวล สิ่งที่คุณกล่าวขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณพูด คุณสำเร็จแล้วสิ่งนั้นก็คือเรื่องเงินด้วย แล้วไพ่ที่ดีที่สุดก็ออกมานะคะ ไพ่ที่ดีที่สุดก็ออกมา ไพ่แห่งความโชคดีก็ออกมาก่อนหน้านั้นไปไหนล่ะ อ่าช่างมันเนาะ ไพ่แห่งความโชคดีก็ออกมา อำนาจบารมีก็ออกมา เพราะฉะนั้นพลังงานของคุณเป็นคนดวงแรง ดวงแข็ง คุณเป็นคนดวงใหญ่มากๆ เตรียมรับพลังงานนี้ได้เลย ถ้ามันเป็นของคุณ คุณน้อมรับเอาได้เลยนะคะ เราเปิดไพ่สดๆไปพร้อมกัน มันเห็นได้เลยว่า มันหมดเวลาของความยากลำบากการต่อสู้ที่ผ่านมาของคุณกัดฟันสู้อย่างหัวชนฝา คือไม่ถอยอ่ะ แล้ววันนี้มันเป็นวันของคุณแล้วจริงๆ น้อมรับเอานะคะ มันคือพลังงานของคุณ หน้าไพ่เราเปิดกันไปสดๆเลย คือเห็นออกมาแล้วมันชื่นใจจริงๆ ผู้อ่านก็ขอน้อมรับเอาพลังงาน อันพลังงานนี้เหมือนกัน เพราะชอบอ่ะ ชอบเอ่อความชอบเงินอ่ะ เออ ชอบความมั่นคงอ่ะ ชอบอะไรก็ตามสิ่งดีๆอ่ะ ที่เราสร้างสมมาบารมี เราอยากให้มันบังเกิดผลเราแบบเนี้ย คือเราไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราต้องการความสุข ความสงบ ความมั่นคง บารมี นั่นแหละค่ะ มาแล้ว ท่านเสิร์ฟมาให้กับคุณแล้ว รับเอาได้เลยค่ะ ไม่ทราบว่าใครดูจบนั่นแหละคือคุณแหละ นะคะ น้อมรับเอาได้เลย ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจ เป็นค่าครูให้กับช่อง Queen of Love Tarot ช่องนี้ด้วยนะคะ